ครับ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
มี โอเคครับ ทางนู้นมีลูกเต๋าเปล่า
มีครับผม เอาคู่คี่ครับ
ครับก็ เออเอาขี้ครับ
อ่าอันนี้เห็นเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับ
เออเห็นเห็นอยู่
โอเค เมื่อกี้ได้สามครับผม
ครับผม
ไม่คี่
เออก็ทางนู้นมี side deck นะ
ไม่มีครับผม
โอเคขอเริ่มก่อน
ครับได้ครับ
ตัวห้าเปลี่ยน เปลี่ยนสองครับ
เป็นหนึ่งใบ
ตัดก็ top ห้าไปล่างเลยนะ
ได้ครับผมเหมือนเดิมครับ
โอเค ทางนู้นเสร็จแล้วนะ
เรียบร้อยครับ
โอเค เริ่ม turn จั่ว ทิ้ง draw trigger ไลไลเซนาเกนหนึ่งปัจจิเคผ่านเลย
หนึ่งตัวครับ ทิ้งในเกรดสี่ ไปครับเปิดออเดอร์ก่อนการสามที หนึ่งกล่อง ครับ กลายเป็นโอเวอร์แล้วคีสองใบครับ
ครับ
แปดพันครับ
แปดพันอืม take ครับ
ไม่มีครับผม
damage check ครับไม่มี trigger
จบไปแล้วครับ
stand and draw ดีชา อืม ทิ้งจูโน่ไลเป็นเด็กเซนาเก็บเป็นหนึ่งทุกร้อยทับโซบาหนึ่งตัวหนึ่งจากนั้นส่งรายการแถวหน้าฝั่งตรงข้ามกับขึ้นมือทั้งหมดไม่มีครับก็
ไม่มีครับ
ไปคอเกตหนึ่งยังไม่มีสกิลคอเทอร์เปียสกิลส่งเด็กการแถวหน้ากลับขึ้นมือไม่มีให้ส่งเหมือนกัน ทีนี้ก็ อืม โอเค battle อันนี้หมื่นแปด van ครับ
แวนเข้าเลยครับ
ได้เช็คครับไม่มี trigger
โอเคครับผมที่พลังแวนครับยืนสิบแปด
โอเคโอเคถ้าข้างนี้ตีเจ็ดคิวเป็นการเซียนาคาร์บาร์หนึ่งบวกห้าพันตามจำนวนเดียวกับหน้าว่างบวกบวกหมื่นฉะนั้นถ้าบวกหมื่นจั่วสองหมื่นครับ
ให้ห้าพันครับยืนสองสาม
ผ่านเถอะครับ
เดินจั่วครับที่ชาร์จสามทิ้งหมื่นทิ้งเป็นดอทิกเกอร์ครับอันนี้เกียรสองขอมือหนึ่งใบครับ
มือหนึ่ง เอลสี่เอาไปนี้แบบ
ครับผมวันนี้ลงมาครับขอมือหนึ่งและจั่วหนึ่งครับ
โอเคขอมือหนึ่งจัวหนึ่งโอเสียไปจั่ว
วันนี้ครับคว่ำหนึ่งเอาแถวหน้าเข้าคุกครับเปิดห้าพอเก็บไม่เกินแปดพอมาคนนี้พอมาเก็บหนึ่งคนนี้ลงครับขอลุ้มหนึ่งใบที่มาสามจั่ว
หลุมอืม
แวนครับตีครับแวนที่ยี่สิบสามครับผม
แปดเข้า
เช็คครับไม่มี
damage check ครับเคลียร์ออแวน
แวนยืนเท่าไหร่ครับตอนนี้
แวนยืนสองหมื่นครับ
โอเคจบเทิร์นนะครับมีไหมครับ
โอเค stand and draw ที่ชาร์จพิงคีไลเซนาแค่สามเทคเซนาแค่สองคุกไลครับเอาคีกับเอาคีเรียบร้อยก็ขึ้นมือ Let's see here อืมโอเค ใช้เทคคุกตัวบาเซนาเอาเป็นเทคไปครับอ่ามาคอแต่ปุ๊บออนคอส่งตัวส่งตัวข้างกองกลับเป็นมือจากนั้นคอเซตเกลออนคอส่งอีกไปแถวหน้ากลับเป็นมือจากนั้นโซบาร์หนึ่งบวกพลังห้าพันจำนวนเดียวกับแถวหน้าว่างจากนั้นก็บวกหมื่นสี่เอ่ออืมแค่นี้แหละ
ครับผม
แบทเทิลแบทเทิลนะอันนี้สองหมื่นแวนนะ
สองหมื่นแวนอ่าแวนตีเท่าไหร่ครับ
แวนตีออกที่อันนี้เป็นบูทสองบูทหมื่นถ้าเกิดเป็นการเป็นเซียนาแค่สามสองสาม
สามสอง หมื่น อืม ให้หมื่นห้าครับสองหมื่นห้า
โอเค ทีนี้ก็ฟูสตีแล้วก็ใช้สกิลตัวข้างคาร์ดบาคาร์ดบรรกาศเซียนาเกสามแล้วก็ฝั่งนี้เรียกกัดนาว่างหมดคาร์ดบาลุก แล้วก็ออกที่สองสามถ้าอากาศไม่ถึงสามใบจะเป็นสองคีสามใดเทคเทคความเซียนา
ตอนนี้กี่ขีดนะครับ
สองคีครับสามใดถ้าการไม่ถึงสามใบ
สามใบสองขีดสามใบ อืมให้เป็น พี จีครับ
โอเค โอเคก็ออกสามใด first check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger third check ไม่มี trigger โอเค ข้างข้างนี้ตีหมื่น
ตีหมื่น ให้ห้าพันครับหมื่นห้า
สองหมื่นครับ
เท่าไหร่ครับ ไม่มี
มาเทิร์น
ที่ชาร์จ ก็เถินจอด นี่ไม่คนนี้ครับ นั่นที่สาม นี่ลงครับขอรู้หนึ่งใบครับที่
หลงหนึ่งโอเค
ที่บาจั่ว
แล้วก็
ตอนนี้มือเหลือกี่ใบครับ
มือตอนนี้อยู่ที่แปดครับ
แล้วคุกมีกี่ใบครับ
หกตอนนี้อยู่ที่สี่
สี่ใบ เอกหลังแวนครับความเอาช่างกองเข้าเข้าคุกครับ
หกได้
เปิดห้าเอาเกมเกินแวนครับ ผมคนนี้ครับเข้ารุ่นอีกหนึ่งใบครับ
ขอดุมโอเคไป
ที่บาสามจั่ว ก็ลงมา แบทเทิลครับแวนตี สามหมื่นหกครับสามได
สามหมื่นหก
ก็เรียบวกหมื่นครับ ทั้งทั้งคู่เลย
เอ่อแวนเข้า
เช็คครับ คีครับคี พลัง เตอร์ขั้นเช็คครับไม่มีเตอร์คีครับคีพลังขั้นนี้
ครับสามแดมเฟิร์สแดมดรอพลังแวนจั่ว
สามแต้ม
เซคันแดมไม่มีทิกเกอร์เติร์ดแดมไม่มีทิกเกอร์
ตอนนี้กี่แต้มนะครับ
ตอนนี้ห้าแดมครับ
ข้างนี้ตีครับผมสองหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นสามครับ
ห้ามาสามเท็กเซนาเอาการ์ดทิกเกอร์จากมือเข้าโซเป็นขีดเข้าโซบวกหมื่นห้า เสร็จปุ๊บตอนนี้สามแปดเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามงั้นก็ ห้าหมื่นสาม กะเพิ่มอีกหมื่นห้าแล้วก็เสร็จ
นี่ครับ ข้างนี้ตีครับ เป็นสองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดโอเคเทคเซนห้าอีกทีเอาคีทิกเกอร์เข้าโซเป็นสามแปดแล้วก็จบแพทเทิร์นครับ ให้ฝั่งนู้นเลือกว่าจะบายตัวตีทิ้งหรือว่าทิ้งมือหนึ่ง
บายตัวตีอืม เอาเป็น บายทิ้งแล้วกัน
ตัวตัวที่ตีมาเมื่อกี้อืม
จบเธอจากครับ
โอเค stand and draw charge persona ไหนเดี๋ยวนะจั่ว โอเค อืม มือเท่าไหร่
มือสองสี่หกแปดใบครับ
มือแปดแดมสี่
อ่าแดมสองครับผม
แดมสอง ใช่
เนี่ยสองครับเอ้ยไม่เห็นไม่เห็นนะครับนี่
เออ เปล่าครับผมพูดผิดเฉยๆโอเคอืม
อ๋อ
อืม
ถ้าไม่เห็นแดมบอกได้นะครับเดี๋ยวขยับกล้องให้
โอเคเออสักครู่ จะให้โคคาราบาลหนึ่งพอสองไปโคเลยทีนี้เป็น
ครับผม เทคมาเทคมาครับผมโซบ้าหนึ่งจั่วไม่เห็นตัวออกจากคุก
โอเค
จุดไหน
เทเตียครับเรียบร้อยเทเตียออนคอ ส่ง ส่งแถวหน้ากลับขึ้นมือ
ครับผม
โอเค นั้นก็คอ ส่งไม่ไม่ส่งแล้วจากนั้นโซบาทิกเกอร์ออกได้บวกหมื่น
อันนี้ได้เพอร์โซนาไหมครับ
คอ ตอนนี้เพอร์โซนาโซบาทิกเกอร์ออกได้บวกหมื่นอีกทีหนึ่ง โอเคครับทีนี้ก็แบทเทิลเลย
คุกตอนนี้ขอถามคุกมีกี่ใบเหรอครับตอนนี้
สี่ครับ
โอเคครับผม
แบทเทิลแล้วอันนี้เป็นสามหมื่นแวนนะ
สามหมื่นอีกข้างหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ข้างถ้าไม่บูทสามหมื่นถ้าบูทสามแปด
แวนตีเท่าไหร่ครับ
แวนตีออกที่เอ่อสามสามครับ
แล้วเลียแต่ละข้างเกรดเกรดอะไรครับ
เกียร์สอง
เลียที่ตีมาโอเค
สองทั้งคู่
สามหมื่นสองแปด สามหมื่นสามครับ
โอเค อันนี้สามหมื่น
หนึ่งแดม ไม่มี
โอเคอันนี้แวนออกสามสามจากนั้นใช้สกิลของทั้งสองข้างเลยฝั่งฝั่งตรงข้ามไม่มีเลยกันคาร์บาอย่างละหนึ่ง ลุกทั้งคู่ สามสาม
อันนี้เป็น
สอง
สองขีด
สองที่สามได้
สองขีดมาเลย
ถ้าการไม่ถึงสามไป
อืม พี่จีนะครับ นี่เป็นคน เป็นคนนี้
โอเคทิปไปได้ เฟิร์สเช็ครับรองเช็คเช็คไม่มีทิกเกอร์เดี๋ยวเช็คฮิวอืม
นี่ได้
พลังให้ฮิวได้พลังให้ข้างนี้
ครับผม
ดิ โอเคเป็นฮิวเป็นเบสออเดอร์ออก โอเคข้างนี้เป็นข้างนี้เป็นสามแปด
อีกข้างหนึ่งเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นครับ
สามแปดกับสี่หมื่นข้างนี้ครับ ฮิวครับพลังอันนี้กี่แดมครับสี่
สี่ครับ
โอเคฮิวไม่ได้พลังแวนครับ
สี่หมื่นครับ
อันนี้ครับโซบาเกียร์สองเกียร์สองบอกว่าโซบาหนึ่งเมื่อเห็นมีคุกมากกว่าหนึ่งใบจะไม่ฮิตเลยเกียร์สองก็ต่ำกว่า
โอเคครับผ่านเทิร์นครับ
เทิร์นจั่วครับ ชาร์จสาม อ่าเทค โปรโมครับผมเกียร์หนึ่งบอกว่ารีไทร์ตัวเองขอลุ่มหนึ่งใบครับ ว่าขัดคุก
หลุมหนึ่งอืมนี่
แล้วก็โซบาเซราครับผม ขอโซ่สองสนามสองมือสองครับ
โตมีแค่ใบเดียวสนามสองสนามเป็นสองใบนี้ มือเป็น อืมสองใบ เฮ้ย ตะโคใบนี้กับใบนี้โอเค นับคุกก่อน คุกตอนนี้ห้า สิบแปด
อีกใบ มือเหลือแค่มือเหลือกี่ใบครับ
หกเอ่อหกครับ
หกใบ ขอลุ่มหนึ่งใบครับที่บาสจั่ว
อืม ปิด
แล้วก็ ขอลุ่มอีกหนึ่งใบครับ
โอเคครับ
อันนี้สิบสองใช่ไหมครับ
ตอนนี้เอ๊ะนับ ห้า สิบสิบสองครับ
สิบสองบวกสามหมื่นครับ บวกสองหมื่นแถวหน้าแล้วก็บวกเทคแล้วก็คีย์บวกแถวหน้า อันนี้ตีก่อนนะสามหมื่นแวนเอ้ยสามหมื่นสี่หมื่นแวนครับในข้างนี้สี่หมื่น
สามหมื่น โอเคอ่า let's see ก็ อืม เทคเซนาเอาฮิวทิกเกอร์เข้าโซเป็นสองแปด เสร็จปุ๊บก็ สี่หมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมสองคีย์
เสร็จปุ๊บก็เทคเลิฟลองเอาเข้าโซตีบาสามบวกอีกหมื่นห้าเป็นสี่สามแล้วก็เลือกด้วยครับว่าทิ้งมือหรือไปทิ้ง
ข้างนี้ตีครับห้าหมื่นสามครับผมสองคีย์
เอ่อทิ้งมือแล้วใช่ไหมครับ
อ่าตีทิ้งมือทิ้งไปเกียร์สามพอดี
โอเค
ข้างนี้ตีห้าหมื่นห้าหมื่นสามครับสองขีด
เท่าไหร่นะครับ ห้าหมื่นสามสองคีย์ let's see เอ่อ เอ็กเซนาเอาเป็น คีจากมือเข้าโซสองแปด ดิสออเดอร์โซบาร์หนึ่ง บวกสองหมื่นห้าเป็นห้าสาม จากนั้นก็อีกห้าพันเป็น
อีกห้าพัน
ห้าพัน
แวนตีครับผมสี่หมื่นสามห้าหมื่นหกคว่ำสองลุกสองตัวครับ แล้วก็ข้างๆบวกหมื่น
โอเคอันนี้ อันนี้พีจีครับไม่ต้องทิ้งมือ
ห้าหมื่นหก โอเค
เดี๋ยวไปเดียว
ครับ เซคันคีครับผม ให้ข้างนี้ เติร์ดเช็ค ไม่มีครับ อันนี้เมื่อกี้สี่หมื่นข้างนี้ห้าหมื่นหกหมื่นครับสามขีด
หนึ่งสามขีเออโน โนการ์ดเปิดแดมไม่มีทิกเกอร์เซคันแดมไม่มีทิกเกอร์ตายครับ
ผมขอบคุณครับ
ครับ